ชื่อสนิทจูไทยสงฆ์ครับ อาชีพรับจ้างครับแมคโครอายุ สี่สิบเก้า ปีครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วขับรถแมคโครอยู่ดีๆมันมันเกิดอาการเจ็บท้องช่วงท้องน้อยเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเจ็บมากเลยก็ไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นต่อมลูกหมากโตเขาก็ผ่าตัดหลังจากนั้นมาก็เขาให้ยามากินทานได้สามเดือนมันก็หายไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มันก็ปวดปัสสาวะไม่ออกอยู่หลังจากการผ่าตัดมาก็เป็นอาการอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมาเจอแฟนเขาแนะนำให้กินยากับหมออึ่งก็ลองเอาไปทานดูหนึ่งกล่องทานหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดเช้าเย็น กินตอนแรกปัสสาวะมันไม่ไม่ไม่ค่อยออกประมาณอาทิตย์หนึ่งปัสสาวะเริ่มเริ่มดีขึ้น ก็ปัสสาวะ ปกติปัจจุบันก็ขับแมคโครอยู่ตั้งแต่กินโทมาซิงพัดสองอาการดีขึ้นมากเลยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ปวดหน่วงแล้วทานโทมัสซิงพัดสองมาเรื่อยๆครับ